สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายบรร ชาแนล หรือยายบรรพาเฮ็ดพาสร้างพี่น้อง พามาเบิ่งรถไถติดหล่มอีกแล้วมื้อนี้ วิธีให้อันรถคันหนึ่งมาซอยเนาะ เออหน้าแถวนี่มันลมไหม หน้าแถวนี่มันสิลมเขางามเด้หน้าแถวนี่ นี่รถกำลัง คันนั้นก็สิปั้นดินให้แหลก ก็สิดัน เออ อ่ะ เออ อ่ะ ขึ้น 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 ขึ้นบ่ อีก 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 ใกล้แล้ว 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 โอเค โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอา ดัน ดัน เอา ให้ดินมันเป็นเลนซะก่อน ปัน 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 ปันรอบข้างไว้อีกซะก่อน พ่อใหญ่ก็สิไปบ่บ่บาน รถคันนั้นแหงคันน้อยได้บางคันที่สาม ถอย <laughs> ให้คิงไปขับคันนั่นซะก่อนขับถอยให้พ่อใหญ่ซะก่อน เออถ้าดินมันแหลกถ้าดินมันละเอียดมันจังสิขึ้นไว้เนาะ ถ้าดินมันอัน ให้คิงไปขับคันนั่น มีสลิงบ่น่ะสลิงเอามาบ่สน่ะ ดึงจังได๋คิงก็ดึงบ่ขึ้นบานนี่ รถเอาหน้ารถปัญญาหน้าสิมาได้บ่ <laughs> ยังบ่ทันได้อยู่พี่น้อง คันที่สองก็จะมาติดอีกแล้วนั่น หาวิธีซอยกัน คันนั้นสิมาวิธีใดบัดคันที่สามนั่นโอ้ย เอาสลิงมาใส่เนาะ เดี๋ยวคิงเอาให้พ่อใหญ่มาดึงมานี่ เจ้าสิมาใส่เหรอเจ้าสิไปพุ่นติ ฟาร์มนี้ได้บ่ คันที่สามกำลังสิมาอันซอยกันอีก บ่ทันขึ้นอยู่ คันที่สามกำลังสิมาซอยเหรอ คันที่สองมาซอย คันที่สองกะติด คันที่สามมาเฮ็ดสูตรใดบัด <laughs> เอ้ยเนาะ เจ้าหน้าลำบากแท้ ขึ้นบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ เออแล้วดึงเบี้ยงเบี้ยงจั่งซั้นล่ะมันจังอันนั้นค่ะดึงเบี้ยงค่ะดึงตรง ดึงตรงมันบ่ค่อยไปบ่คือดึงเบี้ยง อยู่นี่ก็มีสลิงอยู่ได้ล่ะ เอาเอาโซบ่ เอาโซก็เอา คันที่สามกำลังสิมาช่วย เออ นี่ นี่คันที่ติดทีแรกเนาะ คันที่ติดทีแรก ลมคักเด้อพี่น้อง ทางหน้าทางอีสานบ้านเฮา เขางามเด้ อันนี้คันที่สองมาช่วยก็ติดอีก คันที่สามก็มาช่วยอีกจะได้บ่พี่น้องมาเบิ่งกัน รุ่นเด้อให้ขึ้นเด้อ ตีดินให้แหลกซะก่อนว่าซั่น ยามแล่นไปจังจะบ่ล้ม อ้าวคันที่สามมาซอยคันที่สองซะก่อน <laughs> ว่าจะขึ้นนะขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ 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 ไปแล้ว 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 ขึ้นแล้ว คันที่สองขึ้นหยุด <laughs> คันที่สองขึ้นแล้ว อ๋อ พ่อใหญ่ก็มาดึงคันนี้บัดนี้ คันที่สองสิมาซอยคันที่หนึ่ง คันที่สามซอยคันที่สองไปแล้ว โอ้ย สับสน คันที่หนึ่ง คันที่หนึ่งติด คันที่สองมาซอย คันที่สอง สองติด คันที่สามมาซอย คันที่สามมาซอย คันที่สอง บัดคันที่สองสิมาซอยคันที่หนึ่งบัดนี้ โอ้ยเนาะ ผู้เว้าก็สับสนพี่น้อง ฟังเบิ่งเด้อ โอ้ย เป็นชาวนาลำบากเด้อ เรียนให้มันสูงๆเด้อ ไปทำงานไม่ต้องมาเป็นชาวนาเหมือนมุค่อยเด้อ เด็กๆ เด็กๆเอ๋ย อยู่บ่ล่ะ อ่า มาลุ้นกันว่าคันที่หนึ่งจะขึ้นบ่ คำอยู่นี่พอดีล่ะ ไปเดิน ขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อโอ้ยเนาะขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้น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 คิงขึ้นขึ้นเอาพุกไป สู้สู้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอี โอ้ยดอก ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจิติดอีกบ่นี่ ขอบคุณในการรับชมนะคะขอบคุณทุกการรับชมเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ